มันอยู่ในปานนี้ก็มีเป็นอันนี้ตัวนี้
อันนี้แหมมันเห็นอันนี้แหมเห็นจังไหนมัน
เห็นอิหยังเห็นอิหยังนี่ ขยับออกมาตั่ว
สักครู่นะคะ เบาๆหน่อย วิ่นรถเรานี่ เอฟ ซี เลยสิวินนำเดี๋ยวหาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อนนะคะทุกคน โอเค
อืม คนอุ่นไปเลย
สวัสดีค่ะ ขึ้นภูอีกบ่นี่
ขึ้นตั่ว
ตายแล้ว วินแท้ๆละสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะตอนนี้กำลังอยู่จังหวัดเลยนะคะ
<clears throat>
โอ้ไปทางด่านซ้ายนะคะทุกคน นัดรับบุ้งกีค่ะ เสี่ยโบ๊ทได้สั่งบุ้งกีกับอ่า จังหวัดน่านได้เนาะจังหวัดน่าน จากจังหวัดน่านนะคะ นัดรับที่จังหวัดเลย สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณค่ะ ไปกับใครครับไปกับเสี่ยโบ๊ทค่ะ มากันสองคน หลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จก็ดิ่งมาตรงนี้เลยค่ะพี่น้อง
ครับ
ฟ้าวมากค่ะ ฟ้าวแห้ง อ้ายก็เลยก็เลยหักเขา <laughs>
ดูเนี่ย
ทักทักทายกันนะเด้อค่ะเด้อคุณเดชที่เขามา ผมอยู่จังหวัดน่านครับอ๋อ นี่แหละเจ้าของบุ้งกีเขาอยู่จังหวัดน่าน เขาบอกว่าเขาจะมาส่งถึงจังหวัดเลย ที่แรกอ่าเขาจะมาส่งถึงเพชรบูรณ์ อำเภอท่าวังผา สวัสดีค่ะพี่จี ไปใส่นอจากคนสวย อ่า ไปภูเรือค่ะ ไปด่านซ้าย ไปด่านซ้าย พูดผิด ไปทางด่านซ้าย
อืม
อีโอ้ สวัสดี สวัสดีเสี่ยโบ๊ทเจ๊แฟง เด้อครับ สวัสดีค่ะ พี่เหมียว ไอเหมียว ไอเหมียว ครับดีๆเด้อ โอเคค่ะ พี่จี ขอบคุณมากๆนะคะ โอ้โอ้
เออๆ
มาเด้อ
ๆ ๆ
มาเด้อ อันเทิงกัน อยู่ผู้เทิงเดียวเบิ่งโทรศัพท์ละสิอั่นออกทางเก่าแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> เดินทางปลอดภัยครับเสี่ย เอฟ ซี นนนนทบุรีขอบคุณค่ะ พี่สุริยา อันเสี่ยบ่ได้บอกจักเทีย
ขับเองก็มีดีแล้วบัด
หวัดดีครับสวัสดีค่ะพี่เล็ก ดีครับเจ๊แฟงคนสวย สวัสดีค่ะ มากินข้าวเจ๊แฟง เอาเลยค่ะ เสี่ยนนท์ อัน เพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวมานะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวหัวตะมา
บ่หยังดอก
โอ้ย นี่นี่ ละศูนย์ อันบ่เว้านำละมาแนะนำคันอันนี้
ไว้แนะนำตัวนี้
โอ้ สวัสดีครับเจ๊แฟงคนสวย แล้วก็อ่ะสวัสดี สวัสดีน้องวินนะคะ
ใช่ล่ะ หนทางสุด
เทิงเบิงโทรศัพท์เทิงอันขึ้นผู้พี่น้องสิเป็นแนวมาออก สัญญาณไม่มีนะคะทุกคนมันอยู่ภู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟงขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ มันไม่มีสัญญาณ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ